นี่เป็นสมเด็จวัดระฆังใช่ไหมพี่
ครับ
นี่องค์นี้เป็นเหรียญเสมาปี17นะฮะเป็นเนื้อทองคำนะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อเดิมใช่ไหมฮะ
ครับ
เหรียญเป็นเหรียญฉลุด้วยใช่ไหมครับ
ฉลุเหมือนกันครับ
องค์นี้เป็นปู่ทวดนะครับเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับปี08อันนี้เป็นเนื้อทองคำเหมือนกัน โอ้นี่หายากนะพี่อันนี้เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นเหรียญฉลุเหมือนกัน
ฉลุ ครับ
โห อันนี้เดี๋ยวผมดูพระให้พี่ก่อนนะ
ครับผม
อันนี้เป็นสมเด็จวัดระฆังนะฮะ องค์นี้นี่พระลึกเลยนะพี่
ครับ
คือนี่ชุดทองคำทั้งถาดนะพี่รู้ไหมถ้าแท้หมดนี่เท่าไหร่พี่รู้ไหม
ไม่รู้
ผมบอกเลยนะถ้าแท้หมดนี่นะปู่ทวดนี่เหรียญหนึ่งประมาณ5 ล้านถึง10 ล้านนะพี่ ปู่โต๊ะเนี่ยเหรียญหนึ่งต้องมีประมาณ2 ล้านนะครับสมเด็จนี่ไม่ต้องพูดถึงนะมันเกินอยู่แล้วถ้าแท้มัน30-40
ครับ
ล้านเลยเนาะหลวงพ่อเดิมก็ต้องมีประมาณ5 ล้านถึง10 ล้านนะฮะหมดนี่ผมเผลอต้องมีเป็น100 ล้านนะพี่ เพราะว่าพระเขาแพงมากเลย
ครับ
นะครับเอาหลวงปู่โต๊ะก่อนก็ได้ฮะเหรียญเสมา17นะผมดูพี่ก่อนเลย
ครับ ครับ ครับผมได้
แต่ผมบอกพี่ได้เนาะ
ได้ครับ
ว่า